ก็เหมือนเดิมพลาด นะครับ ช่วงนี้ก็พลาดอย่างแรงมา2 วัน 3 วันแล้ว <laughs> ดัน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  <laughs> ดันดัน ดันอย่างเดียวครับ ตอนนี้ต้องเครียดอะไร ต้องไล่เก็บให้หมด ขับเร็วไปนี้ต้องกราบขออภัยนะครับผม นาทีนี้ต้องไล่เก็บให้หมดนะครับรถลงโม่เนี่ย <laughs> ก็เหมือนเดิมพลาด นะครับ ช่วงนี้ก็พลาดอย่างแรง สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผม วันนี้สายไปนิดนึงรีบโหลดไปโหลดหินนะครับผม ต้องด่วนนิดนึงนะครับผม ต้องรีบไปโหลดหินนะครับ แต่ผมตื่นสายนี่สิ ก็เลยต้องด่วนนิดนึงนะทุกคน <laughs> ไปเลยจ้า เขาจะเบียดอะไรกันเนี่ย นี่ก็ไม่ยอม นี่ก็ไม่ยอมเลย <laughs> คันนี้ก็ไม่ยอม จริงๆต้องยกให้นะผมโยกขวามาแล้วนะ ไม่เป็นไรครับผม ไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว จริงๆมีคันหน้าอยู่คันหนึ่งนะในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ไฟท้ายไม่มีนะ แต่มองตาเปล่าเห็นนะครับ แต่ตะกี้ฉีด เมื่อตะกี้ฉีดน้ำล้างกระจก มันย้อยลงมา โอ้ยเกิน ความเร็วเกินเลย ยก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  <laughs> กดหนีข้างหลังลืมมองความเร็วเกินเลย คันหน้าไม่มีไฟท้ายน่าจะเปิดไฟกระพริบไว้นะไฟหมาก ปกติส่วนมากถ้าไฟหรี่ไม่ติดไฟหมากมันติดอยู่แล้วนะ หรือว่าไม่ติดทั้งคันเลย <laughs> ถ้าไม่ติดทั้งคันนี่ระบบไฟคงช็อตหมดแล้วแหละ ไปด่วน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  ไป รีบไปแย่งหินนะครับ คือ เผื่อมันจะมีหินกองเหลือมั่งนะครับเราก็จะได้แบบ เกินอีกแล้ว เราจะได้แบบ ไปเป็นผู้โชคดีอะไรประมาณนั้นนะแบบเหลือให้เราสักนิดหนึ่งก็ยังดี <laughs> หวังว่านะครับหวังว่า โอเคครับเดี๋ยวยาวไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอตัดไปก่อนเพราะว่า ในกล้องมันอาจจะมืดนะครับมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับผม เพราะตอนนี้มันเพิ่งจะ ตี 5ยังไม่6 โมงมั้ง ตี 5:55นะครับ โดยประมาณนะครับผม ไปยาวไปยาวไป ดัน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  <laughs> ดันดัน ดันอย่างเดียวครับ ตอนนี้ต้องเครียดอะไร ต้องไล่เก็บให้หมด ขับเร็วไปนี้ต้องกราบขออภัยนะครับผม นาทีนี้ต้องไล่เก็บให้หมดนะครับรถลงโม่เนี่ย <laughs> รถที่ไปลงโม่เดียวกันนะครับ ไป ต้องไล่เก็บให้หมด ยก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  ข้างหน้าอันตรายนะครับ นะ อันตรายข้างหน้าอันตราย ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย ลากยาวไปแล้ว <laughs> ความเร็วเกิน ลากยาวไปนะครับ แกลงมาแล้วโอ้ รถบ้าน ผสมทรายทองนะ ไปลงใกล้ๆกันนะครับแผ่นเขาอยู่ใกล้ใกล้กับบริษัทผมเลย แกลงมาแล้วหินหนึ่ง เราก็ไปเอาหินหนึ่งนะ <laughs> แต่แกนอนอยู่ข้างบนนี่ แกขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนนะตีหนึ่งตีสองประมาณเนี้ย แกก็จะได้ของมาก่อน เป็นรถบริษัทโดยตรงของเขานะครับ เขาก็เลยแบบว่าจะตักตอนไหนก็ได้นะ ของเราต้องไปรอ พอดีวันนี้ฝากไอ้ ตั๋ว ซื้อไอ้หินนะ ก็คือ ฝากพี่ชายรับงานให้ด้วยนะครับก็เลย นะครับ ออกมาสายเพราะว่าเกรงใจเขานะครับ จะโทรเรียกเอาตั๋วก็ น่าเกลียดนะครับ <laughs> เราฝากงานไว้ แต่แกก็บอกว่าถ้ามาถึงก็ ให้โทรเรียกแกได้เลย แต่ด้วยความเกรงใจก็เลยตื่นออกมาสายนิดนึงนะครับเพราะว่าแกออกมา ขับรถอยู่ประมาณตี 5นะครับตี 5กว่าๆผมออกมาประมาณตี 4:30นะครับ ปกติถ้าไม่แย่งหินเนี่ยผมออกมาประมาณตี 3:30นะทุกคนก็เลย นานเวลาไปนิดนึง นะครับ ให้ออกมาสายสักนิดนึงเกรงใจเขานะครับ แกก็เบียดเราเนี่ยเราก็แซงเราก็หลบไปทางขวาสุดแล้ว แกก็ยังเบียดตามเรามาอีก แกน่าจะหลงเลนนะเวลาเราแซงเนี้ยหลงเลนนะครับบางทีควงแต่มองกระจกขวานะมองพอมองปุ๊บค่อยๆเบียดเราไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย มองว่าพยายามมองว่าเราจะแซงเขาพ้นตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยพยายามมอง ถ้าคนขับรถถ้าเวลาเรามองกระจกขวาเนี่ยมองมากๆเนี่ยมันหลงเลนนะครับหลงตัวเองอ่ะมันหลง เลนของตัวเองนะครับ เพราะว่ายิ่งมองขวาก็ยิ่งไปขวานะบางคนอ่ะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเขาแซงปล่อยเขาแซงไปเราก็มองเลนของเราเนี่ย พอนะครับเราเหลือบแค่มองเหลือบมองแป๊บเดียวพอนะครับอย่าไปจ้องมากนะถ้าจ้องมองมากยิ่งหลงเลนนะครับ ให้เราจับเลนซ้ายไว้ ให้เรามองเลนซ้ายไว้เลนเนี่ยเส้นซ้ายเนี่ย มันจะไม่กระเถิบไปทางขวานะครับ มันจะทำให้ เราไม่ไปเบียดเขานะ จ้าเอ๋ ไอเรากำลังจะแซงไอ้นะครับเลี้ยวพอดีเลย <laughs> เราก็กลัวทางนี้เขาจะโยกมานะ พี่แกก็ปิดไฟหรี่แต่หัววันเลย <laughs> เอาปิดไฟมั่ง โอ้ยเกินตลอด ยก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  เกินไปนิดเดียวมันก็ร้องแล้วนะเกินไป ความเร็วเกินแค่1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ดังแล้ว ยาวไปยาวไปเดี๋ยวต้องไปจอดหาซื้อข้าว ขึ้นไปเผื่อนะครับเผื่อหินไม่มี ต้องรีบหน่อยนะครับผม ไปไป มาจอดรอหินนะครับทุกคน สภาพ รอยาวๆไปครับ สุดท้ายได้มาเอาที่ ยุ้งนะครับผมก็เหมือนเดิมพลาด นะครับ ช่วงนี้ก็พลาดอย่างแรงมา2 วัน 3 วันแล้ว <laughs> นะ ก็ต้องทำใจนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ลงโม่นะตอนนี้นะครับ มันก็ อยู่ดีๆมันก็นึกจะเสียก็เสียไปเลยนะครับมันก็จะไม่โม่นะครับนึกจะไม่โม่ก็ไม่โม่อะ เราไปรออีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่โม่เฉยนะ อย่างเงี้ย บางทีโม่อยู่หยุดโม่ก็มีนะครับมันไม่แน่ไม่นอนนะทุกคน เลยเราก็ต้อง เดานะครับเขาเรียกว่าเดา สุดท้ายเดาพลาดตลอดช่วงนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ ต้องรอนะครับเนี่ย ต้องรอ ทำยังไงได้นะครับ ตามนั้นโอเค ก็รอยาวๆไปครับ
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't Be too sure, but one day I'll be yours again.
รู้สึกรถจะเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้ย จะไปทางไหนเลย
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ยอมรูดซ้าย <laughs> สภาพ จริงทางมันไม่ดีตรงเนี้ย มันปะยังไงไม่รู้ตรงเนี้ย
Come one in a dozen.
เนี่ย
The other 11 give something from nothing.
กระโดด
Life lessons come
หน่วยงานราชการบ้านเรานะ
the other 11 give something from nothing.
สภาพ
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always.
ทำงานนี่เขาเรียกอะไร <laughs> เช้าชามเย็นชาม ถนนเนาะ เอาไอ้เขาเรียกอะไรล่ะลาดยางใช่ไหมลาดยางมาก็ โยนใส่โยนใส่แปะแปะไว้ แล้วก็ให้รถเหยียบ ผมก็งงนะ ทำไปได้ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปอาจารบีนะทุกคนนะ ก็ โอ้ยเบรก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  ก็ต้องผ่านเส้นนี้นะครับมาที่ ดอนมะนาวนะครับผมเพราะว่า มันมีร้านจาระบีอัดอยู่นะครับเคยมาอัดกับเขาบ่อยนะครับผม คืออัดดีนะครับ ทีแรกผมจะอัดในปั๊ม น้ำมันนะครับที่บางเลนแต่มันมีรถ พ่วงนะครับรถ บรรทุกข้าวนะข้าวสารข้าวเปลือก อัดอยู่พ่วงหนึ่งผมก็เลยไม่รอนะครับผมก็เลยดิ่งมานี่เลย ก็วิ่งลัด ผ่านทางบางหลวงมานะครับ มาเข้าดอนมะนาวเนาะ นี่วัด พระองค์ใหญ่ สาธุ ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงนะเดินทางปลอดภัยนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะ <laughs> โอ้โหอย่างซิ่งเลยหกล้อ นี่นะครับเดี๋ยว ข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่ามีคิวหรือเปล่า ถ้ามีคิวก็คงต้องไว้วันอื่นนะครับ หรือไม่ก็ไปอัดร้านข้างหน้านู้นนะครับ ที่ สายเยโสมนะครับผม อู่ทองนะครับ ก็คือ ไล่ไปเรื่อยๆ <laughs> ไล่ไปทีละร้าน แต่ร้านนี้มาอัดประจำนะครับ จำช่วงไม่ได้แล้วไม่ได้มานาน น่าจะแถวๆนี้ โน่นข้างหน้าโน่นนะครับทุกคน คิวไม่มีเถอะจะได้อัดนะครับผม เปิดไฟไว้ก่อนนะมันมีรถตามตูด แล้วก็เปิดไฟไว้ก่อนเลย ยางเพียบเลย นี่นะครับผมร้านนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัดจระบีก่อนครับทุกคน
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to
ฝนมามืดเลยนะทุกคนนะ
signs.
ก็ มาอีกแล้ว นะครับเป็นเขาเรียกอะไร
I'm just as
ฝนแปดแดดสี่ <laughs> เนาะ ก็ช่วงนี้ก็แรงจะตก ทุกเย็นเลยนะครับ แต่ฝั่งหนึ่งก็ตกนะครับฝั่งหนึ่งก็แดดนะครับผม นี่ผมก็ คือแอร์เนี่ยมันแทบจะไม่เย็นเลยผมก็เปิดน้ำยาไว้เยอะอยู่นะ
One in a
ครับผม
the other 11 something from nothing.
ก็ มันร้อนกระจกนะครับร้อนหมดเลย
The biggest question was in the last chapter. You gave me the soul.
แอร์ไม่เย็นแต่ข้างหน้าฝนตก
Could have moved away.
<laughs> มันก็เลยผมก็เลย ฝน8แดด4แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตรีบไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวฝนตกนะครับแล้วมันจะลงงานลำบากนะครับผม ครับผมแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับผมถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย